วันนี้เรามาตามหาอะโวคาโดกันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเรือนะครับผม อ๋อ ก็มีสินค้ามากมายเลยนะครับ อ่า นะครับ มีแก้วมังกรนะครับผม มี ข่านะครับผม มีฟักนะครับ
ฟักหอมภูเรือค่ะ
ครับ นี่สับปะรดนะครับผม
นี่จะเป็นฟักหอม
ห้ากิโลร้อยนะครับผม สับปะรดนะครับ มีผลไม้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมอยู่ที่ร้านที่นี่ อ๋อ สตอก็มีนะครับผม
สตอภูเรือนะคะ
ครับ สตอภูเรือเลยนะครับผม โอ้ มันเทศก็มีนะครับผม มันเทศ มันเทศ แก้วมังกร แก้วมังกรที่นี่เป็น รุ่นสีแดงครับ อ่า
แก้วแดงก็มีครับ
อะโวคาโดก็มีนะครับผม อะโวคาโดหกสิบบาทนะครับ หกสิบบาทอะโวคาโด
เอามา
เออเออ
ต้องบ่มเลยบอก
เออไม่คนนั่งนี่ เด็กป่า ที่ไหนพูด
นี่สุกแล้วนะครับผม King of เวียดนาม โอ้โห เป็นราชาของเวียดนามเลยนะครับผม
นี่ไงเอากับน้องเขา
อันนี้เราจะมาชิมดูนะครับ
จ้าอุดหนุนได้นะคะ
อันนี้พันธุ์อะไรครับเจ๊
อันนี้พัน
คิวบาร์ค่ะ
คิวบาค่ะ
ทิวบานะครับผม เป็นครับรสชาติ
อืมแซ่บแซ่บหวานหวานมันมัน
อืมแซ่บ
texture เป็นเบาๆ
เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดจะทานก็มีอันนี้พร้อมทาน ค่ะเที่ยวพร้อมทานใช่ไหมคะ เดี๋ยวรบกวนชำระเงินด้านนี้เลยนะคะ
ผมดูแล้วเคยกินแล้วครับเคยกินบางอย่างนี่แหละ
ครับโอ้เยอะแยะมากมายนะครับผม
แซ่บอยู่เด้ครับชอบได้ซิมหรือยัง
ร้านใหญ่นะครับ
มันจะเป็นหวานเออ
จะมีรสชาติ
ร้านนี้อยู่ที่เส้นทางภูเรือนะครับผม
สมมติว่าถ้าไม่สุกถ้าเรากลับบ้านสุกก็คือตรงนี้จะเป็นม่วงเข้ม
ใช่ค่ะ
โอเค
และแต่ว่าพี่ลองจับดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาแบบจับแล้วนิ่มอ่ะคือทานได้เลยพร้อมทาน
คือแม้จะไม่ม่วงเข้มนะ
ใช่ค่ะ บางทีเขาก็จะนิ่มแบบเขียว เนี่ยค่ะอันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ได้ค่ะ
นะคะ
ไอ้ไอ้ที่เราคำคำนี้เราไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อถ้าคำคำถ้าเกิดแข็งเนี่ยคือยังทานไม่ได้ทาน
อันนี้ก็ราคาเท่ากันเหรอคะ
ค่ะ
รวมกันได้
พี่ลองจับดูนิ่มๆมีไหม เดี๋ยวถ้าแข็งๆอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งผ่านะคะ ทานไม่ได้นะคะนี่ไงอีกลูกนึงอ๋อ
พอละมั้งนี่
พี่โอเอาสองรุ่นเลยใช่ไหม
ใช่มันราคาเดียวกันไง
ก็ไปชิมเริ่มจะเน่า
อุ้ยว่าอันนี้มันเหนียวกว่า
เออ พี่ก็ว่าอันนี้มัน
อุ้ยว่าอันเหนียวเอาไปบอก
แต่ว่าศูนย์สามสี่นี่จะเป็นพันธุ์ที่เมืองไทยนิยมค่ะ
มันไปมั้ย
อันนี้คือสายพันธุ์ของเวียดนามทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
ไม่ใช่ของไทยนะ
อืม
อ๋อ
บอกไว้ก่อนนะคะ
โอ
เขาเรียกพัน้ศูนย์สามสี่นะครับผมตัวนี้
จ้าเนี่ยศูนย์สามสี่
อะโวคาโดศูนย์สามสี่
นี่ค่ะอันนี้ศูนย์
King of เวียดนามพ่อจ้า
ครับผม
อ่าอันนี้ศูนย์สาม
งวดนี้ครับผมศูนย์สามสี่ครับมาแน่ครับ
Akkara Channel ใบหวยแล้วนะคะหนึ่ง
อ้าวน่าจะ
เออ ใช่ใช่
หน้ากากผีตาโขน
แต่เป็นน้ำเต้า
หน้ากากน้ำเต้า
น้ำเต้า
เอ้ยน่ารักจัง วันนั้นพุทธก็ซื้อนะอันนี้แหละกลับบ้าน
พี่กัดร้านตรงไหน
วนมาขายทุกฝั่ง
เอออยู่ภูเรือค่ะหนองบง
เนาะน้องเอาพี่สัมภาษณ์น้อง
ค่ะ
ครับผม ครับเสนอร้านได้เลยครับ
เออเป็นไร่อุ่นไอฮักเลยนะคะอยู่อำเภอภูเรือค่ะ
ครับ
อยู่ที่เอ่อบ้านหนองบงนะคะตำบล หนองบัวค่ะ
ครับผม
ค่ะก่อนถึงอำเภอสามกิโล
ครับ ครับผมก่อนถึงภูเรือ
ค่ะแวะมาได้เลยนะคะ ขายถูกๆค่ะ
ครับ
ราคาส่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับถ้าใครสนใจอะโวคาโดนะครับผมอยู่ที่นี่ครับผม ก่อนถึงภูเรือสามกิโลนะครับผม
ค่ะ
มาอุดหนุนกันได้นะครับ
ทาน ทานนี้ก็เลือกได้เลย
ตัวนี้เป็นพันบูธเจ็ดนะครับผมอ๋อ
ไม่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ ที เอ สองหนึ่ง ที เอ สองหนึ่งนี่คือจะเป็นลูกผสมระหว่างบูเจ็ดกับแคส
โอเคจะอร่อย
แคส แคสนี่คือจะเป็นลูกเล็กๆอะค่ะ ลูกเล็กๆจ้า
แคท อะไรนะคะแคทเจ็ดแคทแบบนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
ทำเนาะ
แพทยังไม่มี
ที เอ
เนื้อมันเหนียวอ่ะ
เดี๋ยวรบกวนช่างด้านนี้เลยนะคะ
บอก ไม่ใช่อยากกินกล้วย
กล้วยโอ้
จะไปรถคันนั้นจะไปกินกล้วย
กล้วยต้องไปเอาอยู่หลังรถเลย
สี่สิบบาท
อันนี้ทันบิดนะครับทันบิดลูกใหญ่
โลละ
โลเท่าไหร่
นี่ค่ะ เจ็ดสิบบาทหรือเปล่าคะ
เวลาไป
มันเรียกพัน
ใช่ค่ะ
ขี้เกียจเอาลูกแล้วก็
มันไหนกินได้เลย
ถ้าพี่ลองจับดูถ้ามีลูกนิ่มอ่ะทานได้เลยค่ะ
ตลอด
อืม
แต่ตัวนี้จะประมาณสามสี่วันค่ะแล้วเราก็ลอง
อย่างร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
ถ้านิ่มก็ทานได้เลย แต่ตัวนี้เหมือนจะยังไม่มี
ใช่แล้วก็อยากแบบนี้จะอยากทำอะไรก็ทำ
มาตรงนี้จะเป็นที่ชำระ
ค่ะ
เงินนะครับผมแล้วก็เอามาชั่งนะครับ
อันนี้ราคาส่งเลยนะคะ
ราคาส่งนะครับผม
ค่ะ
แต่กล้า
อยู่บ้านเราจะตกร้อยกว่าบาท
มาเป้าขนมสุดที่
ที่ที่บึงกาฬเราถ้าลูกใหญ่จะร้อยยี่สิบเอาไปว่าอันนี้คือราคาส่งค่ะใช่ไหมสัตว์ฝากอุดหนุนร้าน
ที่ แต่ถ้าแค่จัดไว้ขอบคุณค่ะ
เป็นสายพันธุ์เวียดนาม
ค่ะค่ะ
ค่ะ เพราะของเราจะมีหลายสายพันธุ์มากค่ะ
เป็นไหมาหลายเต็มเลย เออ
ถ้าจะฉันได้
เอานี่ให้เราก็พอแล้วเนาะย่านเราไม่กินเลยเนาะ
ที่ไร่ของไอฮักเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุน
Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and Wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.